สวัสดีครับน้องๆ นี่คือการติวแกทเชื่อมโยง ขอติวเข้มกับติวเตอร์อารมณ์ดี พี่นกหวีดเองจ้า บทความที่ สามสิบเก้า เรื่องโกงสอบครับ บทความกล่าวถึงการโกงสอบในอินเดีย การสนับสนุนของครอบครัว การกำหนดรูปแบบการแต่งกาย การเปลี่ยนสลับตัวผู้สอบ ขาดการอบรมคุณธรรม การซื้อขายที่นั่ง การติดสินบน พยายามใช้เครื่องมือสื่อสาร วิธีแก้ปัญหาการทุจริต และการห้ามนำเครื่องมือสื่อสารเข้าห้องสอบครับ การโกงข้อสอบในอินเดียเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลย ทำกันมานานแล้ว และก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยลักษณะของพฤติกรรมการโกงที่ว่าเนี่ย การโกงตรงนี้หมายถึง ศูนย์หนึ่ง นะครับ คำว่าลักษณะบอกความสัมพันธ์แบบดี โดยในกรณีนี้ ศูนย์หนึ่ง เป็นข้อความแม่ และมีลูกๆ ได้แก่ ศูนย์แปด พยายามใช้เครื่องมือสื่อสาร ศูนย์เจ็ด การติดสินบนนักการเมือง ศูนย์สี่ ขอเปลี่ยนตัวผู้เข้าสอบ นอกจากนั้นพฤติกรรมดังกล่าวยังมีการซื้อขายที่นั่งด้วยครับ คำว่าพฤติกรรมดังกล่าวตรงนี้ บทความหมายถึงการโกงข้อความ ศูนย์หนึ่ง นะครับ บอกว่า ศูนย์หนึ่ง ยังมี ศูนย์หก อีกตัวเป็นลูกโยงแบบนี้จ้าสาเหตุที่ทำให้เกิดการโกงดังกล่าว ตรงนี้ก็หมายถึง ศูนย์หนึ่ง อีกเช่นกันครับ อาจจะมีน้องๆบางคนเข้าใจว่าจุดนี้เนี่ยเป็นข้อความลูกๆของ ศูนย์หนึ่ง หรือเปล่า ถ้าบทความต้องการที่จะกล่าวถึงลูกๆของ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะต้องใช้คำประมาณว่าพฤติกรรมการโกงต่างๆดังกล่าว หรือไม่ก็พฤติกรรมการโกงดังกล่าวเหล่านี้ แบบนี้ถึงจะเป็นการกล่าวถึงข้อความลูกๆนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิด ศูนย์หนึ่ง จุดนี้เป็นการเชื่อมแบบ A และเพื่อย้ำว่าเป็นแบบ A จริงๆ ตรงนี้ก็มีคำว่าเกิดจากอีกครับ ก็เป็นคำเชื่อมแบบ A เช่นกัน ในที่นี้ ศูนย์หนึ่ง เป็นผลที่เกิดจากเหตุคือ ศูนย์ห้า ขาดการอบรมคุณธรรมจริยธรรมครับ ประกอบกับการสนับสนุนของครอบครัว ศูนย์สอง คำว่าประกอบกับตรงนี้ทำหน้าที่เหมือนกับคำว่าและเลยนะครับ นั่นคือ ศูนย์สอง ก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดการโกง ศูนย์หนึ่ง เช่นกันจ้า โยงเลย ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็คือจุดนี้บทความพยายามจะอธิบายถึงรายละเอียดของ ศูนย์เก้า ซึ่งนั่นเป็นการเชื่อมแบบดีนะครับ ศูนย์เก้า เป็นแม่ ส่วนลูกนั้นต้องตามไปดูหน้าถัดไปครับ ห้ามนำเครื่องมือสื่อสารเข้าห้องสอบ หนึ่งศูนย์ นี่เลยครับ ลูกคนแรกของ ศูนย์เก้า นอกจากนี้ยังได้กำหนดรูปแบบการแต่งกาย ศูนย์สาม ด้วยนะครับ แสดงว่า ศูนย์สาม ก็คือลูกอีกคนของ ศูนย์เก้า ครับ โยงเลย ถึงแม้ว่ามาตรการเหล่านี้จะเป็นการทำแบบวัวหายแล้วล้อมคอก แต่ก็น่าจะช่วยป้องกันพฤติกรรมทั้งหลายที่กล่าวมาได้ไม่มากก็น้อย คำว่ามาตรการเหล่านี้สื่อไปถึงข้อความ ศูนย์สาม และ หนึ่งศูนย์ ที่เพิ่งอธิบายไปเมื่อตะกี้นะครับ ส่วนข้อความพฤติกรรมทั้งหลายดังกล่าวข้างต้น ข้อความนี้หมายถึงลูกๆของ ศูนย์หนึ่ง ทั้งหมดเลยครับ โดยสังเกตได้จากคำว่าทั้งหลายนั่นยังไงล่ะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด จ้า จุดนี้เชื่อมโยงกันด้วยคำว่าป้องกัน และยับยั้ง ป้องกันเป็นแบบ F ยับยั้งก็ F ถ้างั้นก็แทงเลย จบแล้วครับน้องๆ ไปดูแผนภูมิการเชื่อมโยง หรือขบวนรถไฟกันที่หน้า สี่ร้อยยี่สิบสี่ ส่วนรหัสคำตอบก็อยู่หน้าถัดไปนะครับ พี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย